มาต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองบอกว่า สอง x ลบ y เท่ากับสอง แล้วก็ x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองเท่ากับสิบสอง เริ่มด้วยการทำไง ตั้งชื่อสมการให้ สอง y ลบ x ขอโทษค่ะ สอง x ลบ y เท่ากับสองเป็นสมการที่หนึ่ง x กำลังสองบวก y บวก สอง y กำลังสองเท่ากับสิบสองเป็นสมการที่สองค่ะ เริ่มเลย ด้วยการ จัดรูปสมการที่หนึ่ง สมการหนึ่ง ให้ y อยู่ ใน รูปของ x ค่ะ สมการที่หนึ่งของเราคือ สอง x ลบ y เท่ากับสอง ทำไง อย่าให้ y อยู่ฝั่งซ้ายคนเดียว ก็ย้าย สอง x มาลบสองเป็น ลบ y เท่ากับลบ สอง x บวกสอง ทีนี้อยากให้ y เป็นบวกต้องทำยังไง ต้องคูณด้วยลบหนึ่งเข้าทั้งสมการถูกไหม อ่ะคูณเลยก็เป็นลบ y คูณลบหนึ่งเป็น y เท่ากับ คูณลบหนึ่งเป็น สอง x ลบสอง โอเค ถึงตรงนี้ อ่ะได้แล้วว่า y เท่ากับ สอง x ลบสอง ทำไงต่อ เราจะต้องเอาค่า y นี้นี้ไปแทน ในสมการที่สองถูกไหมเหมือนทุกที่ ทำเลย ก็เป็นเมื่อกี้สมการที่สอง คือ x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองเท่ากับสิบสองจำได้เนาะ อ่ะ แทนเลยเป็น x กำลังสองบวกค่า y ค่า y คือ สอง x ลบสอง กำลังสองเท่ากับสิบสอง อ่ะทันไหม เสร็จแล้วจัดรูปค่ะ จัดเลย x กำลังสองก็คือ x กำลังสอง บวกสองคูณ กำลังสองสมบูรณ์เนาะ หน้าลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองค่ะอ่ะ หน้าลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้า กำลังสองลบสอง หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเนาะอืม เท่ากับสิบสองเหมือนเดิม ทีนี้ทำไงต่อคิดเละขอโทษค่ะจัดรูปต่อ x กำลังสองบวก สองคูณ สอง x ทั้งหมดกำลังสองก็คือ สี่ x กำลังสอง ทันนะ สองคูณ สอง x คูณสองได้ แปด x บวกสองกำลังสองคือสี่ เท่ากับสิบสองทันไหมโอเค จัดรูปต่อค่ะ x กำลังสองบวกสองกระจายเข้าไปคูณทั้งวงเล็บนี้เป็นสองบวก ขอโทษค่ะ x กำลังสองบวกสองคูณ สี่ x กำลังสองเป็นแปด x กำลังสองลบคูณนี้กันเป็นสิบหก x สอง สี่ แปดเท่ากับสิบสอง อ่าจัดรูปข้อสุดท้าย x กำลังสองบวกแปด x กำลังสองเป็นเก้า x กำลังสอง ลบสิบหก x ย้ายสิบสองมาลบเป็น ลบอะไรบวกแปดลบสิบสองเท่ากับศูนย์ สุดท้ายแล้ว x เก้า x กำลังสองลบสิบหก x ลบสี่เท่ากับศูนย์ทันไหม ทันไหม อ่าโอเค ทีนี้เราต้องแยก factor ถูกป่ะเราต้องเอาก้อนข้างล่างเนี้ย ไปแยก factor แยกออกไหม ให้ดูแป๊บหนึ่ง ข้อนี้พี่แนะนำว่า ให้ลองใช้สูตร นะเราจะใช้สูตรกัน สมการของเราคือ เก้า x กำลังสองลบ สิบหก x ลบสี่เท่ากับศูนย์ สูตรคืออะไรนะ x จะเท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ ค่ะ อันเนาะอ่านพี่ตีกรอบให้นิดนึงอันนี้ใครยังจำสูตรไม่ได้ต้องไปจำให้ได้นะ สูตรนี้สำคัญมาก โอเคเราจะมาต่อกัน สัมประสิทธิ์ b คือสัมประสิทธิ์หน้า x ถูกไหมแทนเลยก็เป็นลบ b ก็คือลบลบสิบหกเป็นสิบหก บวกลบ square root อ่ะ b กำลังสองคือ ลบสิบหกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี เป็นลบ สี่ a คือเก้า c คือลบสี่ หารด้วย สอง เอ สองคูณเก้า ทันไหม คิดเลขต่อเลยนะ เท่ากับสิบหกบวกลบ square root สิบหกกำลังสองเป็นไรอ่ะจำไม่ได้ไม่เป็นไรคูณเราเลย หกคูณหกใส่หกทดสาม หกหนึ่งหกบวกสามเป็นเก้า หนึ่งคูณหกเป็นหกคูณหนึ่งเป็นหนึ่งอ่ะหกห้าทดหนึ่งอ่ะสองร้อยห้าสิบหก สิบหกสิบหกเป็นสองร้อยห้าสิบหก สองร้อยห้าสิบหกสังเกตนะไม่มีเครื่องหมายลบเนาะ สี่คูณสี่คูณเก้าเท่าไหร่ ร้อยสี่สิบสี่อ่ะบวกร้อยสี่สิบสี่ ส่วนด้วยสิบแปด คิดเลขต่อเท่ากับสิบหก บวกลบสองร้อยห้าสิบหกบวกร้อยสี่สิบสี่ได้อะไร สี่ร้อย ทันนะ ส่วนด้วยสิบแปด โอเค ทีนี้สี่ร้อยคือถอดรูทสี่ร้อยอะไรคูณกันสองตัวได้สี่ร้อย ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเป็นสี่ร้อย ก็เลยเป็นสิบหกบวกลบยี่สิบส่วนสิบแปด โอเคเนาะเพราะงั้นเราได้แล้วว่าค่า x ของเรามีสองค่า x จะเท่ากับสิบหกบวกยี่สิบส่วนสิบแปดหรือ หรือ x เท่ากับสิบหกลบยี่สิบส่วน สิบแปดค่ะ เปลี่ยนสีบ้าง ทำต่อเลย x เท่ากับสิบหกบวกยี่สิบหารสิบแปด สิบหกบวกยี่สิบได้สามสิบหก หารด้วยสิบแปดผลลัพธ์คือ สอง มาฝั่งนี้บ้าง สิบหกลบยี่สิบคือลบสี่ลบสี่หารด้วยสิบแปดทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอาสองหารบนล่างเป็น ลบสองส่วนเก้าค่ะ โอเค ต่อไปค่า x ของเรา นำ x เท่ากับสองแทนในทำเหมือนเดิม สมการที่สองเราคืออะไร แทนขอโทษค่ะแทนใน อ่ะสมการที่หนึ่งก็ได้ y เท่ากับ สอง x ลบสอง ได้เป็น y เท่ากับสองคูณ x คือสองลบสองผลออกมาเท่ากับสี่ลบสอง เท่ากับ สองเขียนเป็นคู่อันดับเลยสอง สอง เก็บไว้รอตัวคำตอบ อ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนสี นำอีกคำตอบหนึ่งคืออะไรนะ ลบสองส่วนเก้า x เท่ากับลบสองส่วนเก้า แทนใน ตัวเดิมเลย y เท่ากับ สอง x ลบสอง อ่ะสองคูณลบสองส่วนเก้า ลบสอง เท่ากับ สองคูณสองเป็น สี่ส่วนเก้าเหมือนเดิมลบสอง เท่ากับ ลบ เห็นไหม ลบสองเศษสี่ส่วนเก้า โอเค เขียนคู่อันดับเป็นลบสองส่วนเก้า นิดหนึ่งลบสองเศษสี่ส่วนเก้าพอทำเป็น เศษเกินได้อะไร สองคูณเก้าได้สิบแปดบวกสี่เป็นยี่สิบสองส่วนเก้าอย่าลืมใส่ลบ อ่า โอเค ขั้นตอนสุดท้ายของเราคือขั้นตอนของการตรวจคำตอบซึ่งต้องทำทุกข้ออยู่แล้วนะทำมาให้ชินเลยนะ ตรวจคำตอบ เขียนเลยตรวจ คำตอบ อืมโอเคนะ ลอกสมการของเรากลับมา ลอกกลับมา สอง x ลบ y เท่ากับสอง x กำลังสองบวก สอง y กำลังสองเท่ากับสิบสองคำตอบของเราคือสอง สอง และ ลบสองส่วนเก้าเลขอาจจะน่าเกลียดนิดนึงกับลบยี่สิบสองส่วนเก้า ทันไหม อ่ะถ้าเหมือนเดิมที่เราจะทำคือจับเข้าไปแทนพี่ให้คำตอบแรกชื่อหนึ่งคำตอบที่สองชื่อสอง นี่ แทนเลย คำตอบที่หนึ่ง สองคูณ x x คืออะไรคือสองลบ y y คืออะไร y คือสองเท่ากับสองไหมสอง สองเป็นสี่ สี่ลบสองเท่ากับสองไหมเท่างั้นจริง ทำต่อถ้าไม่จริงคือหยุดทำเลยนะแปลว่าคำตอบนี้เสียเลยนะ อ่ะทำต่อ x กำลังสองก็คือสองกำลังสอง บวกสอง สอง y กำลังสอง y คือสองเหมือนกัน นี่เท่ากับสิบสอง สองกำลังสองเป็นสี่บวก ตรงนี้คือสี่เนาะสองคูณสี่เป็นแปดทันไหม เนาะเท่ากับสิบสองจริงไหมจริงงั้นแปลว่าคำตอบแรกใช้ได้หรือไม่ได้ ใช้ได้ ต่อมา คำตอบที่สองบ้างอ่านี้อาจจะเลขยากนิดนึงค่อยๆทำ สอง x สอง x x คืออะไรลบสองส่วนเก้า อืม ลบ y ลบ y ลบกับลบยี่สิบสองส่วนเก้า เท่ากับสอง ทันเนาะ คูณเลยสองคูณลบสองส่วนเก้าเป็นลบสี่ส่วนเก้า ลบลบไปเลยเป็นบวกบวกยี่สิบสองส่วนเก้าเท่ากับ สองจริงไหม ลบสี่บวกยี่สิบสองได้คิดเหมือนว่าเอายี่สิบสองลบสี่อะถ้าคิดไม่ทันเนาะยี่สิบสองลบสี่ได้อะไร ได้แปดเอ้ยขอโทษค่ะได้สิบแปด สิบแปดส่วนเก้าซึ่งเท่ากับสองป่ะ เท่ากับสองอ่างั้นเราต้องเช็คต่ออีกนิดหนึ่งพี่เอาไว้อย่างนี้เนาะ ที่น้องทำคือเอาคำตอบนี้มาแทนในสมการที่สองแค่นั้น เอาเลย x กำลังสองอ่ะลบสอง x คือลบสองส่วนเก้าเนาะลบสองส่วนเก้ากำลังสอง บวกสอง y คืออะไรลบยี่สิบสองส่วนเก้า ลบยี่สิบสองส่วนเก้ากำลังสอง เท่ากับ สิบสอง ทันไหมเอาเลขเยอะจังเลยล่ะนี่ มาทำเลย ลบสองส่วนเก้าสองสองสองกำลังสองเป็นสี่ลบหายเนาะส่วนเก้ากำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ด บวกสองอ่ะติดไว้ก่อน ยี่สิบสองกำลังสองได้อะไร สี่ร้อยแปดสิบสี่ถ้าคิดไม่ทันลองคิดเองดูนะกับมือ ส่วนเก้าก็เป็นแปดสิบเอ็ดเหมือนเดิม เท่ากับสิบสอง ต่อมาสี่บวกสองคูณอ่ะสี่ส่วนแปดสิบเอ็ดบวกสอง สองคูณสี่ร้อยแปดสิบสี่ได้อะไร ได้เก้าร้อยหกสิบแปดทันไหมหารด้วยแปดสิบเอ็ดเหมือนเดิมเท่ากับสิบสอง สี่บวกเก้าร้อยหกสิบแปดได้เก้าร้อยเจ็ดสิบสองอ้าวหารด้วยแปดสิบเอ็ดเท่ากับสิบสองหรือเปล่า ติ๊กตอก อ่ะถ้าไม่รู้ใช่ไหมหารยาวเลย เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หารด้วยแปดสิบเอ็ด หนึ่ง แปดสิบเอ็ดใส่เอาลบกันเป็นสิบหก หนึ่งสองลงมาเป็นร้อยหกสิบสอง แปดสิบเอ็ดคูณสองได้ร้อยหกสิบสองพอดี เป็นศูนย์ห้าสิบสองไหมสิบสองเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ใช้ได้ไหม คำตอบนี้ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ พี่เขียนสรุปตอบเลยนะ ตอบ ไม่เขียนยาวๆแล้วนะเขียนแค่คำตอบเลย สองกับสองและ ลบสองส่วนเก้าลบยี่สิบสองส่วน เก้า โอเคค่ะจบข้อนี้แล้วนะคะ
สมการของไอติมหนึ่งแท่งรวมกับไอติมอีกหนึ่งแท่งสุดท้ายจะได้กลายเป็นไอติมแท่งเดียวกันในท้องของพี่ค่ะ